ชาติจังหวัดแพร่นะคะค่ะวันนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลแล้วนะคะลำดับต่อไปนะคะ จะขอกราบเรียนเชิญท่านนงคานปัญญาคมนะคะ ท่านรอง
นงคารปัญญาคม ท่านรองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดแพร่ ผู้แทนนายกเหล่ากาชาดจังหวัดแพร่ ท่านหัวหน้าส่วนราชการท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลป่าสัก ท่านกำนันท่านผู้ใหญ่บ้านตำบลป่าสัก คณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดแพร่ อำเภอวังชิ้น สมาชิกชมรม แม่บ้านมหาไทยจังหวัดแพร่ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ในนามของอำเภอวังชิ้นต้องขอขอบคุณท่านประธานเป็นอย่างยิ่ง ที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีมอบบ้าน ให้แก่ครอบครัวผู้ด้อยโอกาสที่มีฐานะยากจนคมประจำปี 2565 วันนี้ ตามที่เหล่ากาชาดจังหวัดแพร่ได้จัดทำโครงการปรับปรุงซ่อมแซมบ้าน ห้องน้ำให้แก่ครอบครัวผู้ด้อยโอกาส ที่มีฐานะยากจน และเป็น 2565 เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา 70 พรรษา ในปีพุทธศักราช 2565 ให้แก่ครอบครัวของ ผู้ด้อยโอกาสให้มีคุณภาพชีวิต ความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น อีกทั้งยังเป็นการรวมพลัง เสริมสร้างความสามัคคีจากทุกภาคส่วนและประชาชนในพื้นที่ ในการร่วมแรงร่วมใจกัน
นายอำเภอวังชิ้น นายกกิ่งกาชาดอำเภอวังชิ้น หัวหน้าส่วนราชการอำเภอวังชิ้น ผู้นำท้องที่ ผู้นำท้องถิ่น คณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดแพร่ และผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ ดิฉันนงคารปัญญาคม รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดแพร่ ได้รับมอบหมายจากท่านวันทนาพ่วงบางโพ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดแพร่ บ้านห้องน้ำ ให้แก่ครอบครัวผู้ด้อยโอกาสที่มีฐานะยากจน และเป็นคนดีของสังคม ประจำปี 2565 เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา 70 พรรษา เหล่ากาชาดจังหวัดแพร่เป็นหน่วยงานของสภากาชาดไทย ในการช่วยเหลือผู้ประสบภัย ผู้ยากไร้ และผู้ด้อยโอกาส ให้มีความเป็นอยู่และคุณภาพ
และมีผู้จิตศรัทธา ร่วมบริจาคสมทบอีก 60,330 บาท รวมเป็นเงินทั้งสิ้น 120,000